สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับใหญ่เบญจภาคีนะครับ วันนี้ก็เราก็ก้าวมาสู่ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ได้นำนะครับเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่ นะครับ ต้องบอกเลยว่าเนื้อองค์นี้นะครับจะออกโซนหนึบนุ่มนะครับหนึบนุ่ม มองดูแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมือนนมข้นเลยนะครับ เหมือนนมข้นเลยนะครับ วันนะเนี่ยเหมือนเปลือกไข่นะครับขาวอมเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่ครับ นี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยให้ดูเนื้อนะครับ นะ โอ้ยให้เห็นที่อยู่ในกรอบแบบนี้ก็สวยแล้วนะผมว่านะครับ เนื้อเนี่ยได้ใจเลยนะครับไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกจากกรอบให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ว่าเนื้อองค์นี้เนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ทรงเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ได้ดูองค์รวมขององค์นี้กันก่อนนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นแบบใดนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เห็นเนื้อไหมครับ เห็นเนื้อไหมครับ เนื้อจะออกโซนแบบหนึบนุ่มนะครับหนึบนุ่มแล้วแกร่งนะครับ แล้วแกร่งนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ โอ้โห เม็ดแร่นี่พูดได้เลยว่า <laughs> จัดอยู่นะครับ องค์นี้นะครับ เม็ดแร่ถือว่าจัดอยู่เม็ดมวลสารต่างๆนะครับ นี่เห็นไหมสวยไหม นะผมว่าองค์นี้นี่เป็นหนึ่งอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่เนื้อเนี่ยดูแล้วนุ่มตานะครับ แต่ว่าแกร่งนะครับ แต่ว่าแกร่งนะครับ จริงๆเนี่ยสีไฟเนี่ยจริงๆพระองค์จริงเนี่ยจริงๆจะสีเหลืองออกอมเหลือง กว่านี้นะครับ ออกอมเหลืองกว่านี้ แต่ด้วยเนื่องจากก็แสงไฟนะครับ อาจจะผิดเพี้ยนเล็กน้อยนะครับ อาจจะผิดเพี้ยนเล็กน้อยนะครับ เนี่ย มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูพิมพ์ทรงองค์นี้กัน นะครับ ต้องบอกเลยว่าพิมพ์ทรงองค์นี้นะครับเนี่ยเส้นซุ้มครอบแก้วนะครับ จะขึ้นนะครับ แล้วก็ไปบรรจบทางด้านซ้ายชิดขอบแม่พิมพ์ขององค์พระแบบนี้เลยนะครับ ชิดเส้นบังคับแม่พิมพ์เลยเห็นไหม ชิดแบบชิดเลยนะในเส้นขอบบังคับแม่พิมพ์ พอตั้งแต่เส้นซุ้มลงมาเนี่ยคือลาดหายหมดเลยนะครับ พระเกศนะครับ องค์นี้ คมนะครับ พระถึงยุคต้องมีความคม มีความเป็นมิติ นะครับ ไม่แกร่งจนกระด้างแปลกๆนะครับ สำหรับผมที่เคยดูพระมานะครับ ใบหน้าองค์นี้นะครับ จะเป็นเหมือนผลมะตูมนะครับ เป็นผลมะตูม นะครับ จะมีติดเส้นลำคอด้วยนะครับ องค์นี้นะครับ หัวไหล่ทั้งสองข้างนะครับ สวยงามนะครับ แขนทั้งสองข้างทิ้งตรงลงมานะครับ ทิ้งตรงลงมาสวยงามนะครับ มือประสานตรงกึ่งกลางนะครับ ใต้ซอกรักแร้นะครับ เดี๋ยวเวลาผมเอาจิ้มไปเนี่ยจะมีความลึกนะครับ มีความลึกเห็นไหม อกผายไหล่ผึ่งนะครับ นูนโหนกสวยงามนะครับ ด้านนี้จะมีความลึกกว่าด้านนี้นะครับ มาต่อมาเรามาดูการขัดสมาธิครับ การขัดสมาธิแบบนี้ผมเรียกว่าเป็นการขัดสมาธิแบบตรงนะครับ เป็นการขัดสมาธิแบบตรงนะครับ มีเส้นชายจีวรชัดเจนนะครับ ฐานชั้นแรกนะครับ มีการลาดเอียงลงมาสวยงามนะครับ เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้จะยกสูงกว่าตรงนี้นะครับ ฐานสิงห์นะครับ มีความคมนะครับ เนี่ย เป็นสันเลยนะครับ เป็นสันเลยเนี่ยโหเมื่อตะแคงพระแบบนี้ องค์นี้เนื้อจัดจริงๆนะโอ้โหมาฐานหมอนตรงนี้นะครับ ตัด สี่สิบห้า ไม่จรดซุ้มนะครับ ตรงนี้ตัดแบบตรงไม่จรดซุ้มอีกเช่นกัน นะครับ แล้วก็ส่วนที่ลึกที่สุดนะครับ ขององค์นี้ก็คือจะอยู่ใต้ฐานหมอนตรงนี้นะครับ อย่างชัดเจนเนี่ย เมื่อเราเอาไม้ทิ่มลงไปนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับ พื้นที่ด้านในนะครับ มีการยุบย่นต่างๆนะครับ ยุบย่นต่างๆเนี่ย รอย นี่เขาเรียกว่าอะไรรอยรูเข็มนะครับ รูสกานะครับ พื้นที่ด้านในนะครับ จะมีความเขาเรียกว่าลึกกว่าพื้นที่ด้านนอกนะครับ เมื่อเราตะแคงพระจะเห็นได้ชัดเจนเนี่ย ความลึกการสูงการต่ำนะครับ ความลึกการสูงการต่ำนะครับให้ดูเซนเซนซุ้มซุ้มครอบแก้วเนี่ยเห็นไหม เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ด้านข้างนะครับนี่ โอ้โห การปริแตกนะครับ ผมบอกเลยว่าพระเก่าๆนะครับ ผมทุกองค์นะต้องมีรอยปริแตกนะครับ ต้องมีรอยปริแตกดูแล้วเป็นธรรมชาติไม่กระด้างนะครับ ไม่กระด้าง ในสายตาผมนะครับ ผมว่าองค์ที่ผมดูมาทุกองค์นะ นะครับ เก่านะครับ ได้ความเป็นธรรมชาตินะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่พี่ๆจะพิจารณากันนะครับ แล้วแต่พี่พิจารณากัน เพราะว่าพระสมเด็จนะครับ ทุกคน ก่อนจะดูต้องผมเรียกว่าอะไรต้องมีแนวทางนะครับ ต้องมีแนวทางก่อนนะครับ เชื่อแบบไหนก็เชื่อแบบนั้นนะครับ เพราะว่าการดูพระก็มีได้หลากหลายนะครับ มามาดูตอนต่อดีกว่า ด้านบนนะครับ การยุบการย่นนะครับ เนื้อที่เป็นไตๆเนี่ยเป็นจ้ำๆเห็นไหม เนื้อแข็งแปรสภาพนะครับ ด้านข้างเห็นไหมโอ้โหรูพุนรูตะกานะครับ เม็ดแร่เห็นชัดเจนเม็ดมวลสารนะครับ สวยนะ องค์นี้นะครับมาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่บอกเลยมีการยุบการย่นพื้นผิวพระที่เป็นมิติน้ำมันตังอิวที่ดันขึ้นมาให้เราเห็นนะครับเนี่ยโอ้โห การตัดขอบองค์นี้ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับเนี่ย เนื้อนี่ต้องบอกเลยว่าองค์นี้นี่แปรสภาพเลยนะ แก่งมากๆนะครับแก่งมากๆแต่เมื่อส่องแล้วผมจะบอกเลยว่าดูนุ่มดูสบายอ่าดูนุ่มดูสบายนะครับเนี่ยเห็นไหมการเขาเรียกว่าอะไรมิติของพระนะครับ มันเป็นธรรมชาติอะเวลาดูพระนะครับพื้นผิวไม่ตึงนะครับมีสูงต่ำ สูงต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะดูแบบดูแล้วมันเออมันเป็นธรรมชาตินะครับมันเป็นธรรมชาติอ่ะนะครับเดี๋ยวผมไป พาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับไป ลองลงกล้องกันนะครับลองลงกล้องกันนะครับว่าพระองค์นี้เนี่ย เนื้อเวลาเมื่อลงกล้องแล้วเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แป๊บนึงนะครับ เห็นไหมโอ้โหดูดิเม็ดแร่ เนื้อพระเห็นไหม โอ้โหดูดิเป็นไตๆเลยนะครับเนื้อสวยนุ่ม หนึบแก่ง เนื้อสวยนุ่มหนึบแก่งจริงๆนะครับเนี่ยเม็ดแร่เม็ดสีเหลืองรูพูนรูปลายเข็มนะครับเม็ดมวลสาร เม็ดดำเม็ดแดงนะครับเนี่ย ส่องกันให้เห็นช้าๆเลยนะดูดิ เนื้อพระนี่มันได้ใจเลยนะครับมันได้ใจเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเนี่ยการยุบการย่นเห็นไหม พระที่มีมิตินะครับเนี่ยมีคราบกุเบาๆนะครับนิดๆนะฮะ จับตัวเนี่ยโอ้โหเนื้อเนี่ยเหมือนนมข้นเลยนะ นะครับเนื้อเหมือนนมข้นเลยนะเนี่ยพื้นที่ด้านในการยุบการย่นเห็นไหมผงธูปนะครับเห็นไหมเป็นเส้นๆเลย นะครับ เม็ดพังแผ่นซุ้มกอนะครับ ดูใบหน้าเนี่ย โอ้โหแร่อื้อหือเนี่ย ซูมให้เห็นเลยนะ เนี่ยได้ใจเลยนะองค์นี้นะครับ นี่ โอ้โหเนี่ย สวยนะครับองค์นี้เนื้อสวยเลยเนื้อจัดเลยนะครับดูหน้าอก ดูดิเนื้อเป็นไตเลยไหมนะครับเนื้อเป็นไตเลยเม็ดมวลสาร โอ้โหถือว่าจัดนะครับถือว่าจัดเลยทีเดียว ความเป็นธรรมชาตินะครับ เม็ดแร่สีเหลืองนะครับ อือหือ เม็ดดำนะครับเนี่ย ความคมนะครับสันนูนนะครับ เนื้อพระแปรสภาพนะครับ โอ้ย ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชมอยู่นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะพี่นะคอมเมนต์กันมาได้นะครับด้านข้าง เนื้อเป็นนมข้นเลยนะส่องยิ่งมัน ยิ่งส่องยิ่งมันองค์นี้นะครับยิ่งส่องยิ่งมันนะครับเนี่ย เม็ดแร่ต่างๆนะครับเนื้อดูเนื้อดิ เนื้อแบบนี้พี่ดูหายากนะ หายากนะเนี่ยโอ้โหดูแล้วนุ่มนะ นุ่มหนึบแก่งนะบอกเลยนุ่มหนึบแก่งนะครับ นุ่มหนึบแก่ง โอ้โห วันนี้ส่องกันได้เห็นจัดจะชัดๆเลยนะพี่นะนะครับเดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่ง ธรรมชาตินะครับ พระเก๊นะครับ มันจะไม่มีการยุบไม่มีการย่นนะครับถึงมีการยุบมีการย่นมันดูยังไงมันก็เหม่งๆนะสำหรับสายตาผมนะ นะครับ นี่คือเนี่ยอย่างอย่างองค์เนี้ยมันคือเป็นความธรรมชาติเนื้อการหดตัวการยุบการย่นนะครับเม็ดมวลสารต่างๆการปิ รอยแตกนะครับ เนี่ย เนื้อเน่าๆนะฮะเห็นไหม เนื้อพระที่มีอายุเป็นร้อยปีนะครับ มาโอ้โหนี่ให้ดูด้านหลังเต็มๆนะครับ เป็นคลื่นเลยนะ เนี่ยมันมีความเป็นมิตินะครับ เนี่ย ดูดิ เห็นไหม เนี่ยสูงต่ำสูงต่ำนะครับดูน้ำมันตังอิ๋วข้าวดำตังอิ๋วดูดันขึ้นมาเลยเห็นไหม โอ้โหองค์นี้เนื้อจัดอีกหนึ่งองค์นะครับเนื้อจัดอีกหนึ่งองค์เนี่ย เนี่ยผงธูปผงใบลานเม็ดดำเม็ดแดงครับ มาเต็มเม็ดแร่นะครับ เนี่ยเนื้อสวยมากดูเนี่ยแคปไว้ได้เลยนะพี่นะนะครับ ดูดิ โอ้โห นะพอไม่ตีกล้องไม่เท่าไหร่นะพอตีก็โอ้โหเนื้อโคตรสวยองค์นี้ เนี่ย นะครับ อ่ะนะครับ องค์นี้นะครับต้องบอกเลยว่าเนื้อนุ่มหนึบแก่ง เนื้อนุ่มหนึบแก่งจริงๆนะครับอ่ะวันนี้ผมก็ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ทรง ให้ให้ส่องให้พี่ได้เห็นกันชัดเจนแล้วสวยงามมากๆนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ชอบองค์นี้นะครับสนใจองค์นี้อยากเช่านะครับก็ add ไลน์นะครับเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเข้ามาสอบถามกันได้นะครับอย่างที่บอกว่าพระทุกองค์นะครับผมไม่ได้อัพ status ว่า ยังอยู่หรือไม่ยังอยู่นะครับยังอยู่หรือไม่ยังอยู่บางทีไม่ได้มีเวลาเข้ามาอัพนะครับก็ลองสอบถามกันเข้ามาดูนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยว ก็ ขอบคุณพี่นะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องใหญ่ด้วยนะพี่นะให้น้องใหญ่ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ไว้เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับ